การแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแผนยุทธการฟ้าแดดสงยาง ระดมกวาดล้างยาเสพติด จังหวัดกาฬสินธุ์ สู่ชุมชนมั่นคง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 จังหวัดกาฬสินธุ์ได้บูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงาน ภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เพื่อระดมความร่วมมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยได้แบ่งการทำงานออกเป็น 3 ด้าน ดังนี้ ด้านการป้องกัน 1. มาตรการกวาดบ้านตัวเอง ดำเนินการตรวจปัสสาวะสารเสพติด ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้างทุกหน่วยงาน ทุกส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน โดยดำเนินการกวาดบ้านไปแล้วทั้งสิ้น 131 แห่ง จำนวน 8,126 คน พบผู้เสพ 30 คน คิดเป็นร้อยละ 0.37 2. มาตรการคัดกรองโรงงานสถานประกอบการ ดำเนินการตรวจคัดกรองหาสารเสพติด พนักงาน ลูกจ้างโรงงาน เพื่อมุ่งสู่การเป็นโรงงานสีขาว ปลอดยาเสพติด โดยดำเนินการคัดกรองไปแล้วทั้งสิ้น 8 แห่ง จำนวน 508 คน พบผู้เสพ 10 คน คิดเป็นร้อยละ 101.96 3. มาตรการจัดระเบียบสังคม ลดพื้นที่เสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดปัญหายาเสพติด การเกิดอาชญากรรม ป้องปรามการแข่งรถในทาง โดยการตรวจสถานบริการ สถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการ สวนสาธารณะ ถนนทางหลวง และสถานที่ที่สำคัญๆในจังหวัดกาฬสินธุ์ 4. มาตรการตั้งด่านรักษาความสงบเรียบร้อย หมู่บ้าน ชุมชน จังหวัดกาฬสินธุ์ได้มอบหมายให้ทุกอำเภอดำเนินการตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในชุมชน หมู่บ้านของตน โดยมีด่านชุมชนในจังหวัดทั้งสิ้น 1,584 จุด 5. กิจกรรมผู้ว่าพบนักเรียน ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ออกพบนักเรียน 18 โรงเรียน ใน 18 อำเภอ จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อสร้างการรับรู้ตระหนักถึงโทษและพิษภัยยาเสพติด พร้อมทั้งเชิญชวนเยาวชน ร่วมพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ 6. กิจกรรมอบรมแกนนำอาสาเด็กและเยาวชนต้นแบบจังหวัดกาฬสินธุ์สร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยอบรมแกนนำเยาวชนตัวแทน 18 โรงเรียนจาก 18 อำเภอ เรียนรู้และทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติด และออกแบบเมืองตามแนวคิดพัฒนาจังหวัดกาฬสินธุ์ในฝัน 7. จังหวัดกาฬสินธุ์พัฒนาคนดีมุ่งสู่สังคมดีด้วย To be Number One ประเภทจังหวัด กลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นระดับเงินปีที่ 2 ประเภทสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษา กลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1 ได้แก่โรงเรียนสมเด็จพิทยาคม และระดับทองปีที่ 2 ได้แก่โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ ประเภทสถานศึกษาระดับอุดมศึกษา ระดับทองปีที่ 3 ได้แก่ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ ประเภทสถานประกอบการ กลุ่มรักษามาตรฐาน พร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 3 ได้แก่บริษัทไทยเพิ่มพูนโฮมช็อป รีเทล จำกัด สาขากุฉินารายณ์ ด้านการปราบปราม 1. มาตรการปิดล้อมตรวจค้นระดมกวาดล้างยาเสพติด ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่ ดำเนินการทั้งสิ้น 1,523 เป้าหมาย พบผู้เสพ 834 ราย ครอบครอง 447 ราย ผู้ค้า 210 ราย ยาบ้ารวม 441,114 เม็ด อาวุธปืนผิดกฎหมาย 89 กระบอก สิ่งเทียมอาวุธ 3 กระบอก กระสุน 82 นัด รถจักรยานยนต์ 11 คัน รถยนต์ 2 คัน 2. มาตรการกวดขันบ่อนการพนัน บ่อนไก่ชน กัดปลา ดำเนินการทั้งสิ้น 9 เป้าหมาย ผู้ต้องหา 87 ราย อุปกรณ์เล่นไฮโล 6 ชุด ไพ่ 3 สำรับ ด้านการบำบัดฟื้นฟู จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ดำเนินการโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติด โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมการปกครอง รอบแรกจำนวน 40 รุ่น ผู้อบรม 2,000 คน และรุ่นเพิ่มเติม 15 รุ่น ผู้อบรม 777 คน และหลังจากจบการฝึกอบรม ได้สำรวจความต้องการความช่วยเหลือของผู้ผ่านการอบรม ซึ่งมีผู้ผ่านการอบรม แจ้งความประสงค์ต้องการรับการช่วยเหลือ 3 ด้าน ประกอบด้วย 1. ด้านการศึกษา แจ้งความประสงค์จำนวน 314 คน 2. ด้านการฝึกอาชีพ แจ้งความประสงค์จำนวน 703 คน 3. ด้านสุขภาพ แจ้งความประสงค์จำนวน 275 คน ซึ่งศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จังหวัดกาฬสินธุ์จะดำเนินการช่วยเหลือ โดยด้านอาชีพจะฝึกทักษะอาชีพเพิ่มเติม ด้วยหลักสูตร 60 ชั่วโมง ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ด้านการศึกษาจะส่งเสริมให้เข้าสู่ระบบของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ด้านสุขภาพให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ประสานรพ.สต.ทุกแห่ง โดยให้อำเภออำนวยความสะดวกนำส่งเข้าถึงระบบสาธารณสุขต่อไป
และทางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังจากที่อบรมฟื้นฟูเสร็จนะครับ เราก็จะให้น้องๆเหล่านี้นะครับ ได้เขียนความประสงค์ว่าต้องการอะไร ซึ่งส่วนมากที่ผ่านมาก็จะมีต้องการศึกษาต่อนะครับ ต้องการ ได้ไปเรียนวิชาชีพต่างๆ หรือช่างต่างๆนะครับ แล้วก็อันที่3ก็เรื่องสุขภาพเมื่อสักครู่ผมก็ได้สอบถามนะครับ ทางน้องๆรุ่นที่ 6 ของอำเภอนามนก็บอกว่าอยากจะไปเรียนต่อก็มีนะครับ เรียนต่อเราก็จะมีศูนย์การเรียนรู้ซึ่งเป็นกศน.เก่านะครับ ที่จะรับไปดำเนินการ ส่วนการฝึกอบรมอาชีพ เราก็มีศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นหน่วยงานหลักร่วมกับภาคส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องสุขภาพเราก็มอบหมายให้ทางสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นหน่วยดำเนินการ เพราะฉะนั้นเราจะหลังจากพวกน้องๆนะครับ รับการอบรมฟื้นฟูที่ศูนย์แห่งนี้แล้ว เราก็จะทำให้น้องๆนี่ไปต่อยอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพก็ดีเรื่องการศึกษาต่อก็ดี เรื่องสุขภาพก็ดี หรือบางท่านที่มีอาชีพอยู่แล้วนะครับ ก็จะกลับไปนะครับ ประกอบอาชีพของตนเองหรือพัฒนาอาชีพของตนเองโดยนะครับห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ ก็จะทำให้การ อบรมหรือการฝึกกับน้องๆเหล่านี้นะครับ ไปสู่เป้าหมายที่ดีก็คือการ ไม่ไปเสพยาเสพติดอีกต่อไป หรือบางท่านยังเสพอยู่ก็เสพน้อยลง และในที่สุดก็จะไม่เสพต่อไปเลยครับ